Secure forecast data from Forecast Towers เพื่อนๆจะต้องไปปกป้องข้อมูลพยากรณ์อากาศที่ได้มาจากเสาพยากรณ์อากาศนะคะ เราจะต้องทำทั้งหมด สอง ครั้ง อันนี้เนี่ยเราทำคนเดียวก็ได้นะคะ ทรายมันทำคนเดียวในโหมด squad เลยเพื่อให้ดูว่าคนเดียวก็สามารถที่จะทำ quest นี้ได้ วิธีการทำเนี่ยเราจะต้องรอเสามันเกิดมาก่อนนะคะ วงแรกมันยังไม่เกิดต้องรอให้วงสองบีบเสร็จสักแป๊บหนึ่งมันถึงจะเกิด เวลาที่ Forecast Towers มันเกิดนะคะ มันก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นบน map เลยค่ะ จะเป็นรูปเหมือนหอกระจายสัญญาณนะคะ จะมี สาม อันอยู่ทั่ว map ค่ะ ทรายไม่แน่ใจว่ามันมีการเปลี่ยน location หรือเปล่านะคะ แต่ว่าเอาเป็นว่าอ้างอิงที่มันอยู่ใน map แล้วกัน อันนี้ทรายมาหลบแล้วก็รออยู่ใกล้ๆกับ Rift ของลามาค่ะ แล้วก็ไปตรงน้ำแข็ง เพราะคิดว่าคนน่าจะไม่เยอะมาก การมา Secure forecast data นี้นะคะ มันเป็นการแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกับเขาเรียกว่า mechanic ในเกมอันหนึ่ง อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราฆ่าบอสประจำเสาได้แล้วนะคะ เราจะได้การ์ดแล้วก็เอาไปใส่ที่เสา เราจะได้ความสามารถมองเห็นวงต่อไปค่ะ อันนี้พอใส่มาใช่ไหมคะ มีคนเปิดบอสไปแล้วแต่ไม่เป็นไรค่ะยังทัน ใส่ปา turret ไปเลยค่ะ พอ turret มันสแกนเจอบอสมันก็ยิงแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันยิงรัวมากเลยก็ถือว่าเป็นผู้ช่วยที่ดีถ้าเกิดว่าเราเล่นคนเดียวแล้วเจอไอเทม turret นะคะ บอสตายเนี่ยมันจะมีการ์ด drop มาค่ะ เราก็เก็บการ์ดค่ะ เก็บการ์ดเราก็ไปใส่ที่เครื่อง อ่า ใครทำก็ใช้ได้เหมือนกันทั้งตี้นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นเอฟเฟกต์ร่วมค่ะ อ่า กด Secure ไปเห็นไหมคะ ก็จะมีสัญลักษณ์รูป forecast ค่ะ เราจะสามารถเห็นวงต่อไปได้เห็นไหมคะ มันมีการกระพริบบอกว่าวงต่อไปเนี่ยก็คือตรงนี้นะ ระบบนี้เป็นระบบที่ดีมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นทีมนะคะ ควรจะมาช่วยกันเปิดเสา เพราะว่าการที่เรารู้วงต่อไปทำให้เราสามารถที่จะไปเลือก location ที่มันดีกว่าในการรอศัตรูรอวงได้นะคะ แนะนำว่าใช้ฟังก์ชันนี้ให้เป็นประโยชน์กับการเล่นค่ะ